สวัสดีครับ ผม Monsieur Owlman วันนี้เราจะมาในเนื้อหาง่ายๆ สบายๆกันบ้างนั่นคือจัดอันดับตัวละครโจโจ้ภาค สี่ Diamond is Unbreakable เหตุผลที่เลือกจัดอันดับภาคนี้ก็เป็นเพราะว่า ภาคนี้มีตัวละครที่มีเอกลักษณ์น่าสนใจเยอะมาก เกณฑ์การตัดสินก็ง่ายๆ อันดับตัวละครจะขึ้นอยู่กับทั้งดีไซน์ คาแรคเตอร์ พลัง Stand โมเมนต์สำคัญในเรื่องราว ซึ่งทั้งหมดนั้นตัดสินจากความชอบส่วนตัวของผม ฉะนั้นก็ไปเริ่มกันเลย เปิดมาเราต้องเริ่มต้นที่ฮิงาชิกาตะโจสุเกะตัวละครเอกประจำภาค โจสุเกะเป็นลูกนอกสมรสของโจเซฟโจสตาร์กับฮิงาชิกาตะโทโมโกะอาศัยอยู่ที่เมืองโมริโอ บุคลิกพื้นฐานเป็นเด็กร่าเริงสดใส แต่งตัวสไตล์แยงกี้เหมือนเป็นอันธพาลแต่ก็มีจิตใจคุณธรรมที่พร้อมต่อสู้เพื่อครอบครัว พวกพ้องและผู้คนในเมือง โจสุเกะเป็นตัวละครที่เรียบง่าย ไม่มีเรื่องราวภูมิหลังหรือปมปริศนาซับซ้อน ซึ่งก็อาจมองว่าเป็นตัวละครจืดๆแต่ผมคิดว่าตัวละครโจสุเกะให้อารมณ์เหมือนเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่แสนดี ที่มักพาเราไปทำเรื่องสนุกๆเรื่องป่วนๆสนุกสนานเฮฮาแต่พอมีเรื่องลำบากอะไรเกิดขึ้น เขาจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเราทันที ซึ่งก็เป็นตัวละครที่ดีถูกใจไม่น้อย ฉากต่อสู้เท่ๆก็มีเยอะมาก แต่ให้เท่ที่สุดและชอบที่สุดของผมก็คือ ตอนสู้กับฟุงกามิยูยะที่หนีการตามล่าของไฮเวสตาร์สำหรับโจสเกะผมให้อยู่ที่ เอ ต่อมาพระเอกของภาค สามคูโจโจทาโร่ โจทาโร่ภาคนี้เติบโตขึ้นจากภาค สาม เยอะมาก บุคลิกประจำตัวของเขาคือเงียบขรึมพูดน้อยต่อยหนัก ในภาค สี่ เขาก็ยังคงบุคลิกนี้เช่นเดิม แต่ต่างกันที่การวางตัวของเขาในภาคนี้ มีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้น เห็นได้ชัดก็ตอนพาโจสุเกะไปล่าหนู กับตอนชี้แนะโคอิจิเพื่อรับมือกับเชียร์ฮาร์ดแอทแทกถึงภาคนี้เขาจะเป็นเพียงตัวละครสมทบ แต่โดยรวมโจทาโร่ก็ยังเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เหมือนเดิม เพราะงั้นอยู่ที่ เอ ครับ มาต่อกับโจสตาร์อีกคน โจเซฟโจสตาร์ โจเซฟภาคนี้อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว เป็นคนแก่ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อีก ดังนั้นบทบาทของเขาก็จะเป็นตัวละครสมทบ คิดว่าการมีอยู่ของเขาในภาคนี้ ก็เพราะอาจารย์ต้องการเล่าเรื่องความสัมพันธ์พ่อลูกของโจเซฟกับโจสุเกะ ซึ่งเนื้อหาก็ดีใช้ได้เลย แบบเรามองเห็นภาพรวมและแนวคิดของคนต่าง gen แบบชัดเจน ที่โจสุเกะจะมีความเป็นวัยรุ่นอยากทำอะไรเร็วๆ พอมาอยู่กับโจเซฟที่เป็นคนแก่ที่ทำอะไรเชื่องช้าก็รู้สึกหงุดหงิด คิดว่าชายแก่คนนี้เลอะเลือนมองว่าเป็นภาระ และทำใจยอมรับว่าเป็นพ่อตนไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นโจเซฟก็ยังมีฉากให้โชว์ความเท่ให้ลูกชายได้ดูสักครั้ง ถึงผมจะชอบโจเซฟมาก แต่ในภาคนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นเขาเท่าไหร่ เพราะงั้นผมจึงให้โจเซฟอยู่ที่ สี่ ควบคู่กับโทโมโกะแม่ของโจสุเกะไปด้วยเลย ที่แม้จะมีบทไม่เยอะ แต่การมีอยู่ของเธอก็จะเสริมเติมแต่งเรื่องราวชีวิตประจำวันของภาคนี้ได้ดีมากทำให้เห็นว่าแม้บ้านฮิงาชิคาตะจะไม่ได้สมบูรณ์ แต่พวกเขาก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักและความสุขดี ต่อมาสองพี่น้องนิจิมุระ เริ่มที่คนพี่นิจิมุระเคโจ เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์พอควรเลย บุคลิกของตัวละครก็มีความน่าสนใจที่มีความร้ายกาจแบบตัวร้าย แต่ก็มีเบื้องหลังเหตุผลการกระทำที่ทำให้พอได้เห็นใจได้บ้าง ที่ชอบที่สุดก็โมเมนต์ตอนที่เขาออกคำสั่งบัญชาการ Stand ของเขาแบดคอมพานีน่าเสียดายที่บทบาทของเขาน้อยไปหน่อย rank B ครับ ส่วนคนน้องนิจิมุระโอคุยาสึจากใจคือไม่ได้ชอบและไม่ได้รู้สึกเกลียดทั้งที่มีบทบาทในเรื่องค่อนข้างเยอะ และมีบทช่วยตัวเอกด้วย แต่ผมกลับไม่ยักกะรู้สึกอะไรกับตัวละครตัวนี้ โมเมนต์ที่ชอบที่สุดของตัวละครตัวนี้ก็คงเป็นตอนที่รีวิวอาหารอิตาลีนี่แหละ ส่วน Stand ของเขา The Hand เป็น Stand ที่ทรงพลังมาก มากเกินไปจนต้องเหนือบทบาทกับสมองของผู้ใช้เลยนี่แหละ เพราะงั้น rank C ไป ฮิโรเซโคอิจิ ตัวละครตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้บรรยายเรื่องราวทั้งหมดของภาคนี้ เป็นตัวละครที่นำพาเราไปพบกับความลับอันดำมืดภัยอันตรายร้ายที่ซ่อนอยู่ในเมือง รวมถึงเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะในการต่อสู้ด้วย บุคลิกของโคอิจิเป็นตัวละครอ่อนน้อมถ่อมตน สามารถปลุกความกล้าหาญลุกขึ้นสู้ขึ้นมาได้เมื่อถึงคราวคับขัน โดยรวมเป็นตัวละครที่ดี ถึงจะไม่ค่อยมีฉากสู้เท่ๆสำหรับผม แต่ตอนที่ช่วยเหลือหน้าตาของยูคาโกะในบทซินเดอเรลล่าโคอิจินี่โคตรหล่อเลย แต่ก็มีช่วงหงุดหงิดตัวละครตัวนี้เหมือนกัน ในตอนรับมือกับเชียร์ฮาร์ดแอทแทกที่ปกติโคอิจิเป็นพวกหวาดกลัวระแวงเกิดเหตุ แต่พอมาในครั้งนี้ก็กลับทำเก่งห้าวเปงไม่ฟังโจทาโร่ซะอย่างนั้น แต่ก็นะ ถ้าคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงการพัฒนาตัวละคร ให้โคอิจิได้รับแอคโคแอคทีแล้วก็ มันก็พอรับได้อยู่ แต่ใดๆแล้วก็ชอบช่วงที่โคอิจิจับคู่กับโรหังมาก ให้ rank A ครับ มาที่ตัวร้ายตัวแรกของเรื่อง คาตากิริอันจูโร สมญานามแองเจโล ในด้านบุคลิกและดีไซน์ตัวละคร ถือว่าออกแบบมาได้ดูดี ดูเป็นคนชั่วหาความดีไม่ได้สุดๆ ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งที่ใช้เป็นตัวร้ายเปิดเรื่องราว ในตอนที่เขาเป็นตัวร้ายสู้แบบปกติ ผมยังรู้สึกเฉยๆกับเขา แต่พอมากลายเป็นหินแองเจโลไปแล้ว ผมกลับรู้สึกชอบซะงั้น ไม่รู้ทำไม แบบพอเห็นโจสเกะส่งเสียงทักทาย โคอิจิกับยูคาโกะมานัดพบกันที่หน้าหิน มันก็รู้สึกตลกแปลกๆ แบบว่าต้นกำเนิดมาจากอาชญากรชั่วร้ายกลับกลายมาเป็นหินแลนด์มาร์คใช้เป็นสถานที่พบกันของคู่รักซะงั้นสำหรับแองเจโลตอนเป็นคนผมให้ rank C แต่ตอนเป็นหินผมให้ที่ rank B ครับ อันนี้มาแพ็คคู่เลยเพราะอยู่ในระดับเดียวกัน โคบายาชิทามามิกับโทคิซาคุฮามาซาดะทั้งสองเป็นตัวร้ายประจำตอนที่เมื่อถูกปราบไปแล้ว ก็กลายเป็นคนธรรมดาไม่ได้ข้องแวะอะไรกับตัวเองอีกเลย โดยรวมเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึง แต่ก็ชอบทามามิตอนมาเป็นกรรมการตรวจสอบการโกงหน้าเตาของโจสุเกะกับตอนฮามาซาดะกับโคอิจิไปบ้านโรหังครั้งแรก ที่ตอนแรกเราก็คาดหวังว่าอาจารย์เอาตัวละครตัวนี้กลับมาเล่าอีกครั้งมันต้องมีอะไรแน่ๆแต่ที่ไหนได้ทุเรศเหมือนเดิม ทั้งสองอยู่ที่ rank C ครับ มาที่ตัวละครหญิงกันบ้าง ยามางิชิยุคาโกะ ตัวละครสาวสวยที่คลั่งรักโคอิจิสุดๆ จากใจเลยว่าตอนเปิดตัวมาผมไม่ค่อยชอบเธอ คือเรื่องบุคลิกตัวละครหรือฉากสำคัญในเรื่องก็ถือว่าโอเค แต่ตัวละครเธอมันจัดอยู่ type ยันเดเระซึ่งส่วนตัวผมไม่ถูกกับตัวละคร type นี้เท่าไหร่ ถึงในช่วงบทซินเดอเรลล่าจะเป็นช่วงพัฒนาการของตัวละครตัวนี้ทำให้รู้สึกชอบขึ้นมาบ้าง แต่บทบาทของเธอในเรื่องมันก็ไม่มีอีกแล้ว น่าเสียดายที่น่าจะมีบทให้ผมได้รู้จักเธอมากกว่านี้ rank B ครับ อันนี้สองตัวละครพ่วงมาด้วยกัน โอโตอิชิอากิระกับโทริโอทาวซาดี ตัวอากิระเด่นทั้งสองอย่างเลยก็คือ Stand ของเขา Red Hot Chili Pepper ในตอนนั้นตอนที่อ่านครั้งแรก ผมยังไม่รู้ว่าอาจารย์อ้างอิงชื่อ Stand จากวงดนตรี เลยได้แต่งงว่ามันชื่ออะไรฟะเนี่ย ยาวเฟือย แต่ถึงกระนั้นก็ต้องขอขอบคุณ Stand ตัวนี้มากที่สร้างภูมิคุ้มกันชื่อแปลกๆในโจโจ ให้แก่ผม ก็ดูสิว่าภาคหลังมันมีอะไร โดเรมีฟาซอลลาทีโด หรือดูดูดูเดดาดาดา จุดเด่นที่ สอง ก็คือบุคลิกตัวละครของเขา ที่ปรากฏออกมาเป็นวัยรุ่นพกกีตาร์ไฟฟ้าสุดร็อก ถือว่าเข้ากันกับสไตล์ไฟฟ้า Chili Pepper ของเขาด้วย และฉากต่อสู้กับโจสุเกะก็ถือว่าดีมาก ส่วนเชฟโทนิโอ ในบทเรื่องราวการเปิดตัวของเขาจะสร้างบรรยากาศชวนสงสัยว่าเชฟโทริโอมีเป้าหมายอะไรกับพวกโจสุเกะเขานำอาหารที่แม้จะสร้างผลลัพธ์ดีต่อสุขภาพ แต่กระบวนการรักษาก็ถือว่าสยดสยองพิศวงใช้ได้ แล้วพอปรากฏว่าเขาแค่อยากทำอาหารดีๆให้ลูกค้าได้รับประทานเท่านั้น ก็ถือว่าเป็น plot twist จุดหักมุมที่ใช้ได้เลย เป็นตัวละครสมทบที่บทบาทน้อยก็จริง แต่น่าจดจำสุดๆ และเหนือสิ่งอื่นใด Pearl Jam Stand ของเขาเป็นหนึ่งใน Stand ที่ผมอยากได้มากในฐานะคนที่ชอบทำอาหาร ทั้งสองคนอยู่ใน rank B มาที่เขาคนนี้คิชิเบะโรฮังสำหรับตัวละครตัวนี้ผมขอสร้าง tier แยกออกมาเลย ลูกรักคนเขียน นี่แหละไม่มี tier ไหนเหมาะสมไปมากกว่านี้แล้ว บทบาทในเรื่องก็เด่นกว่าตัวหลัก มีภาคแยกของตัวเอง แถมภาคแยกก็มีทั้งมังงะ light novel ได้ทำเป็น live action ทั้งแบบซีรีส์และแบบภาพยนตร์ด้วย มี collab กับแบรนด์กุชชี่และใน The JoJo Land ก็ยังมีบทบาท ทั้งที่ตัวละครเก่าในจักรวาล reboot มีแต่อ้างอิงถึงเฉยๆ แต่นี่เล่นมาเป็นตัวเป็นตนเลย ไม่ลูกรักก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้ว แต่ก็ว่าอะไรไม่ได้ เพราะตัวละครคิชิเบะโรฮังมีเสน่ห์มากๆ ที่ทำให้หลายคนชื่นชอบรวมถึงตัวผมด้วย เขาเปิดตัวในแบบตัวร้ายประจำตอน แล้วทำให้เรารู้จักเขามากยิ่งขึ้นในบทตอกซอยวิญญาณ มีช่วงเนื้อเรื่องน่าสนใจปนตลกขบขัน ทั้งตอนเล่นลูกเต๋ากับโจสุเกะ หรือตอนหาทางรับมือกับ Stand Cheap Trick เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสมทบที่มีบทบาทเกินเบอร์มากๆ แต่ก็ทำให้ผมชอบตัวละครนี้มากเช่นกัน เพราะงั้นผมจึงใจหายสุดๆที่จู่ๆคิลเลอร์ควีนก็ไปกดระเบิดสังหารโลหังทั้งอย่างนั้น และตอนนั้นเรายังไม่รู้ความสามารถ Bite the Dust ตรงๆ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า โหอาจารย์ ตอนฆ่าเคียวอิงเนียบกว่าผมจะทำใจได้ก็นานมากเลยนะ อาจารย์เล่นแบบนี้อีกแล้วเหรอ แต่พอรู้ความสามารถ Bite the Dust ก็คือโล่งใจสุดๆ ด้วยความที่เป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์น่าจดจำเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ จึงไม่แปลกที่อาจารย์จะหยิบยกมาเขียนบ่อยๆ อีกเรื่องก็คือตัวละครตัวนี้มีศักยภาพที่สูงมาก ในการนำไปสานต่อสร้างเรื่องราวต่างๆ อย่างภาคแยกคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหว โดยบุคลิกของโรฮังที่มีความอยากรู้อยากเห็นสุดๆ มันจึงง่ายในการนำตัวละครตัวนี้ไปต่อยอดนำพาเขาไปพบเจอกับเรื่องลึกลับแปลกๆ สร้างเรื่องราวชวนพิศวง ในภาคแยกคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวแบบมังงะหรืออนิเมะอาจทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกแบบนั้นได้ดีมากนัก เพราะเรายังติดภาพจำความเป็นผู้ใช้ Stand ของตัวละครตัวนี้ แต่พอเป็นซีรีส์ live action นี่คือซีรีส์ลึกลับพิศวงชวนติดตามสุดๆ แม้เนื้อหาส่วนใหญ่เราจะรู้มาแล้วเพราะซีรีส์อ้างอิงจากต้นฉบับในมังงะก็ตาม พูดแล้วเมื่อไหร่จะได้ดูภาพยนตร์โลหังอันล่าสุดกันนะ ขอไปเร็วเลยก็แล้วกันโดยการพูดถึงตัวละครที่อยู่ใน rank ระดับเดียวกันทั้งหมด เริ่มที่ rank C ซึจิอายะ ตัวละครเจ้าของ Stand ซินเดอเรลล่าที่มีบทบาทไม่เยอะ แต่สำคัญต่อเรื่องที่ทำให้คิระโยชิคาเงะหนีรอดจากการไล่ล่าของพวกโจสุเกะไปช่วงหนึ่ง ถ้ายึดหลักในด้านตัวละคร ผมรู้สึกเฉยๆกับเธอ และแย่ยิ่งกว่าตรงที่ผมดันไปมีความคิดว่า เธอเป็นเพียงตัวละครขับเคลื่อนเหตุการณ์ ให้เรื่องราวเข้าสู่การไล่ล่าฆาตกรที่แอบแฝงในเมืองเงียบสงบเท่านั้น โอยานางิเคน เด็กประหลาดที่มีรูบนใบหน้า มี Stand บอยทูแมนที่แย่งชิงความสามารถ Stand ได้โดยการเล่นเป่ายิงฉุบ ส่วนตัวเฉยๆกับตัวละคร แต่ชอบ moment เอาจริงเอาจังในการเล่นเป่ายิงฉุบมากๆ โดยเฉพาะกับโรฮังที่ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมี moment อะไรแบบนี้ด้วย คิโรโตะมาซาโซ สถาปนิกที่ได้รับงานประเมินราคาบ้านของโรหังหลังเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับตัวละครตัวนี้ เพราะจุดเด่นของเขามันไปเด่นที่ Stand Cheap Trick ที่อาจารย์สามารถนำเสนอเรื่องราวประหลาดๆแบบนั้นออกมาได้ แล้วก็อย่าว่าแต่โรหังเลย เป็นผมแต่เห็นคนทำอะไรแปลกๆปิดแผ่นหลังตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น ผมก็สงสัยและอยากรู้เหมือนกันแหละคาเนไดจิโทโยฮิโร่ชายผู้อยู่อาศัยบนหอจ่ายกระแสไฟฟ้าเก่านอกเมืองโมริโอเฉยๆกับตัวละครแต่ชอบคอนเซปต์การใช้ชีวิตบนหอจ่ายกระแสไฟฟ้าของเขา แต่ถ้าให้ไปใช้ชีวิตแบบนั้น ขอปฏิเสธก็แล้วกัน มิยาโมโตะเทรุโนสุเกะเจ้าของ Stand อินิกมาที่สามารถเก็บสิ่งของและกักขังคนลงในกระดาษพับได้ โดยมีเงื่อนไขคือความกลัว เป็นตัวละครฝ่ายตัวร้ายที่ให้อารมณ์ชวนขนลุกเหมือนกัน หลักๆแล้วเฉยๆกับตัวละครตัวนี้ แต่ชอบที่เขาได้เป็นตัวละครสร้างโมเมนต์สุดเท่ให้กับฟุงกามิยูยะ คาวาจิริชิโนบุหญิงสาวผู้เบื่อหน่ายชีวิตแม่บ้านและสามี แต่วันหนึ่งสามีที่กลับมาจากการทำงานก็มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดทำให้เธอตกหลุมรักเขาอีกครั้ง โดยหารู้ไหมว่าสามีคนนั้นคือฆาตกรชั่วร้ายคิระโยชิคังเงะแป้งโชมมาสำหรับเรื่องราวก็เป็นพล็อตที่ใช้ได้ แต่กับตัวละครก็เฉยๆนี่แหละ ฉากสำคัญของตัวละครตัวนี้ก็เป็นตอนที่คิระปกป้องเธอจากสเตแคทมันเป็นฉากที่ทำให้เราได้เห็นด้านอื่นของคิระแม้แท้จริงเขาจะปกป้องเธอเพื่อปกปิดตัวตนของเขาก็ตามคิระโยชิฮิโร่พ่อของคิระโยชิคังเงะที่รักลูกชายและพยายามปกป้องสุดหัวใจ แม้ลูกชายจะเป็นฆาตกรชั่วก็ตามที ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นหนึ่งในตัวร้ายดัดดาทั่วไป ไม่ได้มีความน่าสนใจ อยู่นี่แหละดีแล้ว มาที่ตัวละคร tier B ยันงูชิงเงคิโยะหรือชิงเงจีตอนเปิดตัวมาผมไม่ค่อยชอบบุคลิกเรื่องความขี้งก ความเห็นแก่ตัวของเขา แต่พอเขาต้องจากไปกระทันหันเพราะไปพบคิระโยชิคังเงะเข้าโดยบังเอิญ มันก็รู้สึกใจสลายเหมือนกัน เอาเข้าจริงผมชอบตอนที่เขาอยู่ด้วยกันกับโจสเกะและโอคุยาสึนะ ถึงชิงเอจิมันจะเหลี่ยมพยายามฮุบเงินลอตเตอรี่และทำร้ายพวกเขาขนาดนั้น แต่พวกเขาก็ทำเพียงสั่งสอนเท่านั้น และยังคงคบหากันต่อ เป็นมิตรภาพแปลกๆที่ชวนอบอุ่นดี คาวาจิริฮายาโตะเด็กชายธรรมดาที่สืบรู้ว่าพ่อของตนคือฆาตกรแฝงตัวมา ตอนแรกผมไม่เข้าใจหรอกว่าอาจารย์จะสร้างและปูบทตัวละครตัวนี้ทำไม เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ใช้ Stand อะนะ แต่พอเข้าสู่เนื้อหาบท Bite the Dust ถึงมี Stand สุดโกงอย่าง Star Platinum ที่หยุดเวลาได้ หรือเคซี่ไดมอนด์ที่สามารถรักษาซ่อมแซมได้ทุกอย่างก็ไม่อาจรับมือกับมันได้ คนที่พยายามหาทางรับมือกับมันก็คือฮายาโตะเด็กชายผู้ไร้พลังคนนี้ บทบาทของเขาในช่วงนั้นถือว่าเท่มากๆและชวนให้ลุ้นตลอดเวลาเลยว่า เขาจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ไหม มาที่ตัวละคร tier A ซึงิโมโตะเรมิ วิญญาณเด็กสาวจากตอกซอยวิญญาณ ผมชื่นชอบตัวละครตัวนี้ตั้งแต่บุคลิกภายนอกแล้ว และเธอยังเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกคนล่วงรู้ถึงภัยอันตรายร้ายที่แอบแฝงในเมืองแห่งนี้ ก็เป็นตัวละครในพล็อตเรื่องที่ดีที่วิญญาณผู้ล่วงลับพยายามปกป้องเหล่าผู้คนที่มีชีวิตอยู่ฮาเซคุระมิกิทากะ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมาก ชอบทุกฉากที่เขาปรากฏตัวเลยกับการเล่นมุกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือผู้ใช้ Stand ฉากที่ทำให้ชื่นชอบเขาก็คงไม่พ้นกับการรวมหัวกับโจสุเกะไปโกงหน้าเตาโรฮังนี่แหละ ฟุงกามิยูยะ สิ่งแรกที่โดนใจผมกับตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวร่างหลักแต่เป็นร่าง Stand Highway Star ที่มีความราบเรียบเท่ดี บทการไล่ล่าโจสเกะก็ส่งให้มันเป็น Stand ไล่ล่าที่ดูน่ากลัวด้วย ในตอนแรกก็คิดว่าเขาน่าจะจบบทลงแค่นั้น แต่กลายเป็นว่าในตอนที่ต้องค้นหาโคอิจิที่ถูกเทราโนสุเกะกักขังในกระดาษด้วยความสามารถอินิกมา เขาก็กลับมามีบทบาทอีกครั้ง แถมได้บทที่โคตรหล่อที่กล้าลุกขึ้นมาสู้เพื่อช่วยเหลือพวกโจสเกะ เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทำให้ได้ใจผมไปเต็มๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ และสุดท้ายคิระโยชิคาเงะตัวร้ายหลักของเรื่อง หากเรากำลังพูดถึงตัวละครวายร้ายที่ชื่นชอบที่สุดของโจโจ ชื่อของเขาจะต้องปรากฏขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน ในตอนแรกที่รู้คอนเซปต์ของตัวละครตัวนี้ที่ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่รักความสงบก็มีตะกิดตะกิดใจบ้าง ว่ามันคืออะไรวะ แต่พอได้อ่านก็ถึงได้รู้ว่าก็มีความหมายตรงตามตัวเลยนี่หว่าคิระโยชิคาเงะต้องการชีวิตที่สงบสุข เขาไม่ชื่นชอบการแข่งขันและคิดว่าการพยายามจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งนั้น จะทำให้เกิดการแข่งขันไม่จบไม่สิ้น ซึ่งขัดต่อหลักการความสงบสุขของเขา แต่ถึงกระนั้นเราก็ได้เห็นในบ้านของคิระว่า ในงานแข่งขันต่างๆของเขา เขาจะได้อันดับสามเสมอ เป็นการสื่อความหมายว่า ถึงเขาจะไม่ชอบการแข่งขัน แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกความสามารถ และหากต้องเอาจริง เขาก็ไม่มีทางแพ้ใครหน้าไหนเหมือนกัน บุคลิกภายนอกของคิระเป็นชายธรรมดา ไม่มีความสัมพันธ์กับใครลึกซึ้ง ดูไม่ใช่คนเลว หน้าที่การงานก็ถือว่าดี มีคนชื่นชอบอยู่เยอะ มีบ้านหลังใหญ่โต เรียกได้ว่าเป็นคนที่โปรไฟล์ดีสุดๆทว่าเสียอย่างเดียวคือการที่เขามีงานอดิเรกชั่วร้าย อย่างการเป็นฆาตกรต่อเนื่อง คิระโยชิคาเงะมักพูดเสมอว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขนาดไหน ท้ายที่สุดเทพีแห่งชัยชนะก็จะส่งยิ้มมาให้เขา มันเป็นประโยคปลุกใจธรรมดาก็จริง แต่พอมันออกมาจากคำพูดของฆาตกรต่อเนื่องอย่างเขา มันก็เป็นประโยคที่ดูน่ากลัวไม่น้อย ก็จบลงไปแล้วสำหรับ tier list ตัวละครในโจโจ้ภาค สี่ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ชื่นชอบตัวละครตัวไหนของภาคนี้กันบ้าง ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับ